สวัสดีครับน้องพุทโธครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะน้องพุทโธสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับมาตามน้องพุทโธอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาบอกสองเก่าที่บ่ครับน้องพุทโธ
ครับ
อันนั่งอันเห็นเลขฝันเห็นอันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนาะครับเนาะ
ครับ
งวดก่อนครับ เอฟ ซี แล้วก็แนมเห็นเลขสองเก้าแต่คันถ้าเลขเก้านี่ครับหัวเป็นเลขหกนี่ก็ถือว่ามีโชคครับเพราะว่าหมุนปินกันขึ้นมาได้ก็ต้องมาตามเด็กมีเส้นอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี น้องพุทโธฝันที่บ่ครับ
ผมบ่ได้ฝันครับ ผมนั่งสมาธิ
โอ้นั่งสมาธิโอ้ครับผมนั่งมื้อไหนล่ะครับน้องพุทโธ
ครับ ก็นั่งเมื่อคืนครับ
นั่งมื้อคืนนี้เลย
ครับ
ครับผมเว้าสู่ฟังหน่อยครับเป็นแนวใดครับเห็นหยังแหน่
ผม ก่อนที่ผมจะนั่งสมาธิ ผมก็ไปเฮ็ดบุญข้าวสากกับแม่ครับ
ไปเฮ็ดบุญข้าวสากอืมครับผม
ครับ ก็ไปเอาของไปให้พระ แล้วก็ถวายร่วมกันครับ
อืมบุญข้าวสากเอาแนวอยู่แนวกินไปวัดนี่ล่ะเนาะ
ครับ
ครับผม
ส่งไปให้ดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วครับ
อืมทำบุญให้ดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วตกดึกมาผมก็มานั่งสมาธิครับ
ครับ
ก็นั่งได้สามสิบสี่สิบนาทีกว่าครับ
ครับผม
ผมก็นั่งไปเห็น เอ่อ พวกผีวิญญาณครับ
อืมไปทำบุญอยู่วัดมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เลยมานั่งสมาธิเบิ่ง
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วผมก็เห็นพวกผีวิญญาณหลายครับ
ครับผม
ก็อยู่กันเต็มเลยครับ
ครับ
มันมานั่งกินแนวกินอยู่บุญข้าวสากครับ
อืมมานั่งกินแนวกินเลย
ครับ
ครับผม
บางตัวก็เอากลับบ้านครับ
ครับ
บางตัวก็นั่งกินอยู่หั้นล่ะครับ
อืมบางตัวก็เอาไปนำห่อไปนำ
ครับ
ครับ
แต่ว่าอยู่หั้นผมก็นั่งสมาธิไปเจอยามครับ
เจอยามแนวใดอีกบาดนี้
ก็เป็นผู้ชายร่างดำสูงใหญ่ครับ
ครับ
ถือดาบครับ
ครับ
เพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อเด้อครับ
ครับผม
คัน คันไผแย่งกัน เอ่อ เพิ่นก็สิจัดการครับ
อืมผู้คุมผีที่นี่เนาะครับ
ครับ ผู้คุม
ครับ
เสร็จแล้ว
ล่ะ ครับ
ผมก็เพ่งเล็งจิตไปดีดีครับ
ครับ
ผมก็ไปเห็น เอ่อ พระธุดงค์ครับ
ครับ
เพิ่นก็อยู่วัดนั่นล่ะครับ
ครับอยู่ในวัดนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
ผมก็ถอดจิตย่างไปหาเพิ่นเลยครับ
ครับ
ผมก็ไปกราบเพิ่นครับ
อืม
ไปคุยกับเพิ่น
ไปคุยกับเพิ่น
ครับ
ครับผม
มันก็เป็นวัดเลยครับอยู่หั้น
ฮะ
มันก็เป็นวัดเลยครับอยู่หั้น
ครับเป็นวัดครับผม
ก็มีพระทุกองค์หลายครับ
โอ้พระหลาย
ครับ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสครับ
โอ้เจ้าอาวาส
ครับ เพิ่นศักดิ์สิทธิ์อยู่ในหั้นนะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วผมก็กราบเพิ่น เพิ่นก็บอกว่ารู้แล้วว่าจะมาเอาเลขครับ
ครับ
เพิ่นก็เลย แต่เพิ่นก็บ่ได้ให้เลขผมนะครับ
ครับ
ผมก็เหลือกตาไปเห็นศาลตั้งอยู่หั้นนะครับ
โอ้ครับ
ผมก็เห็นเลขในเสาครับ
อืม
เสาศาลครับ
เสาศาล
ครับ
เสาศาลในวัดนั่นน่ะ
ครับ
โอ้ครับผม แต่พระเพิ่นบ่ได้บอกบ่ครับ
พระ พระเพิ่นบ่ได้บอกครับ
โอ้เห็นเองเห็นเลขเอง
ครับ เห็นเลขเองครับ
อืมครับจั่งใดอีกครับบัดนี้ เห็นเลขตัวใดล่ะครับน้องพุทโธ
ครับ ผมก็เห็นเลขเป็นตัวเลขสามตัวกับสองตัวครับ
เห็นเลขสามตัวเลย
ครับ
ห่วยตัวใดครับ
เป็นเป็นเลขสองตัวก็เก้าสามครับ
สองตัวนี่เก้าสาม
ครับ
ครับ
สามตัวก็ห้าแปดศูนย์ครับ
ห้าแปดศูนย์
ครับ
อืมเอา เอฟ ซี ลองเบิ่งเนาะครับเนาะวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับใส่เวลานั่งดนที่ว่าครับสามสิบสี่สิบนาที
ครับ นั่งโดนครับ
อืมนี่แหละครับ เอฟ ซี เนาะน้องเพิ่นนั่งสมาธิตลอดครับภาวนาครับสวดมนต์เห็นนั่นเห็นนี่นั่งมาแต่น้อยเนาะครับน้องพุทโธเนาะ
ครับ
ครับผมนี่ล่ะจังไดอีกครับบาดนี้
ก็ทีนี้ผมก็เห็นเลขแล้วผมก็บ่ได้เว้าหยังกับเพิ่นครับ
ครับ
ผมก็กราบลาเพิ่นครับ
กราบลาเพิ่นเลยโอ้สงสัยเพิ่นสิเฮ็ดให้เห็นเนาะครับ
ครับ
เอฟ ซี เนาะ
ครับ
นี่ล่ะบุญข้าวสากบ่ครับ
ครับ บุญข้าวสากครับ
อืมบุญเลี้ยงผีเนาะ
ครับ บุญเลี้ยงผี
เออนี่ล่ะเพิ่นก็สิมารับเอาห่อข้าวติครับเพราะว่าอั่นญาติพี่น้องเฮ็ดให้เนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ล่ะดวงวิญญาณครับ เอฟ ซี ครับมีจริงเด้อครับเพราะว่ามันเป็นประเพณีมาแต่โบราณครับเอาลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับจั่งใดอีกครับ
ผมก็ย่างออกมาจากวัดเพิ่นก่อนครับ
อืมครับผีเป็นจั่งใดผี
ผีก็เต็มเลยครับ หลายแรง
เป็นลักษณะใดผีนี่
เพิ่นก็บางคนก็ลักษณะใส่เสื้อผ้าครับ
ครับ
บางคนก็มาหน้าแบบหน้าแตกหน้าหยังอะครับ
โอ้หน้าแตกหน้าหยัง
ครับ บางคนก็มาหน้าธรรมดาปกติครับ
โอ้ หน้าแตกหน้าหยังอาจสิอุบัติอุบัติเหตุรถล้มไปซั้นเนาะ
ครับ
ครับผมเอา
ผมก็ถอดจิตออกครับ
ครับ
ก็มีแค่นี้แหละครับ
มีแค่นี้
ครับ
เอา เอฟ ซี เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขของน้องพุทโธไว้แคปหน้าจอเนาะครับตอนเดี๋ยวอันน้องพุทโธตอนไหนเราสิไปนั่งสมาธิบุกกองสลากเอาเลขมาแต่กองสลาก
ครับ ก็ต้องเบิ่งก่อนครับ
โอ้เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะอ้าวบ่เป็นหยังครับขอบคุณครับน้องพุทโธครับสวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
น้องพุทโธขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของน้องพุทโธครับเลขสามตัวครับแคปหน้าจอไว้ซื้อลอตเตอรี่เนาะครับเนาะห้าแปดศูนย์
ค่ะ
ห้าแปดศูนย์เลขสองตัวเก้าสามครับเก้าสามสามเก้าก็กลับกันนำจักหน่อยเนาะครับเนาะวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ถือลอตเตอรี่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับน้องพุทโธครับมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ